น้ำรพีภัทรภรรยาพาลูกๆมาเดินเล่นชิวๆรอบบ้าน เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีผลงานออกมาเรื่อยๆเลยเลยค่ะสำหรับน้ำรพีภัทรน้ำนั้นถือว่าเป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้น้ำนั้นได้เลือกที่จะขอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่บ้านนครนายก ปัจจุบันน้ำอยู่กับภรรยามินตรา ชนิสา และลูกทั้ง3คนอย่างน้องโอเชียน น้องมารีน และน้องอาโป มีความสุขกัน 5 คนพ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ท่ามกลางทุ่งนาที่มีบรรยากาศอันแสนสดชื่น ซึ่งครอบครัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวต้นแบบของความพอเพียง เพราะว่าที่ผ่านมานั้นน้ำจะสอนลูกๆอยู่เสมอว่าให้กินง่ายอยู่ง่าย ที่สำคัญลูกๆของน้ำนั้นไม่มีติดมือถือด้วยนะคะ เพราะว่ามีสัตว์มีสระว่ายน้ำและสิ่งอื่นๆให้เด็กได้เรียนรู้มากมาย โดยถ้าใครได้ติดตามใน IG ของน้ำจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆที่น้ำนั้นมักจะพาลูกๆออกมาทำกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ อย่างภาพนี้ที่น้ำได้พาน้องมารีนออกมาเดินเล่นตามสวนหน้าบ้านนอกจากนี้หากใครได้ติดตามใน IG ของมินตรา ก็จะได้เห็นความน่ารักของเด็กๆออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่างภาพนี้ที่เด็กทั้ง 3 คนกำลังโอบกอดกันอย่างมีความสุข น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องโอเชียนและน้องมารีนก็โตมากแล้ว เลยทำให้เห็นภาพของเด็กๆที่อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำในสระ การขี่หลังควาย การเล่นไก่ การเก็บผักและอีกมากมายอย่างตอนนี้น้ำก็กำลังสร้างระเบียงริมน้ำขึ้นมาใหม่ โดยยื่นเข้าไปหาสระน้ำ แถมยังมีการเลี้ยงปลาเอาไว้อีกด้วย ช่างเป็นครอบครัวที่พอเพียงกันเลยจริงๆ รู้จักใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งหากยามเย็นน้ำกับมินตราก็จะพาลูกๆ3คนมาเดินเล่นที่ไร่แบบชิลๆ ไปดูทุ่งนาท้องนา ดูควายกินหญ้า สัมผัสบรรยากาศอันแสนจะสดชื่น ช่างเป็นชีวิตที่หลายคนใฝ่หาจริงๆเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกใจเลยทำไมหลายคนถึงยกครอบครัวของน้ำว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของความพอเพียง เรียบง่าย เพราะว่าน้ำนั้นพาลูกๆและภรรยาลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเองแหละค่ะ